นี่ก็คือนาหว่านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือนาหว่าน พุ้นนะ ข้าวหลังจากน้ำลดแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือนาหว่าน เป็นนาหว่าน บางหม่องเพิ่นก็จะหว่านเอา อันนี้ก็คือนาน้องสาว เพิ่นหว่านเอาเนาะจ้ะ ดำเพิ่นก็ดำ หว่านเพิ่นก็หว่านเนาะ นาเพิ่นก็หลายไร่เติบ ของวิภาพรนี่ดำเอาเบิดเนาะจ้ะ คือนาหว่านเพิ่น ข้าวงามๆ เนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ บรรยากาศลมเย็นเย็นอยู่ทุ่งนาพี่น้อง วิภาพรลงมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือน้ำลดแล้ว อย่ามาอีกเด้อ น้ำฝายก็ได้เนาะจ้ะ ให้มาแต่ฝนพอเนาะจ้ะ วิภาพร อันนี้ฝนตกโปรยๆ เนาะ วิภาพรก็กางฮ่ม กางร่มลงมาดูทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็คือข้าวนาหว่านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ สวยงามมากเลย ข้าวกำลังแตกกอเนาะพี่น้อง ข้าวกำลังงามเลยเนาะจ้ะ ชมทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อีกเดือน 2 เดือน 3 เดือนนี่ก็สิเป็นข้าวเหลืองเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ยังมีโพนอยู่ อันนี้ก็คือโพน <laughs> สมัยนี้อาจจะบ่ค่อยมีแล้วเนาะจ้ะเนาะ โพนนี่ก็คือ มันจะมีดินเป็นกอง แล้วก็มีต้นไม้ต้นไหลเนาะ ปลูกอยู่เทิง สมัยนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วจ้า โพนก็ได้ จักหน่อยก็ใส่เบ็ดกบ เบ็ดปูเบ็ดปลากันแล้วจักหน่อยเนาะจ้ะ คันมีน้ำมาเนาะ คลิปนี้วิภาพรพามาเบิ่งข้าวหว่านเนาะจ้ะเนาะ นาข้าวหว่าน อันนี้นาข้าวหว่าน บ่แม่นนาข้าวดำเนาะจ้ะเนาะ ว่าข้าวก็งามคือกันเนาะจ้ะ มันเป็นนาทามนาน้ำพี่น้อง ขอบคุณผู้รับชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ